เจียงใหม่แล้วก็ขึ้นเครื่องมา
แม่น
นี่น้องมาเดินทางมามากกว่า 1,000 กิโลเมตรนะเจ้า
<laughs>
อ่ะ <laughs> เดี๋ยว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 กินข้าวลำค่ะ
สวัสดีเจ้า พบกันอีกแล้วนะคะกับกิ๋นข้าวลำ EP 4 นะคะ วันนี้ก็มาเปิดคลิปให้นะคะ เพราะว่าแม่เลี้ยงทรายก็ไม่ค่อยสบาย
ไปในสักคีเตอร์ออก
<laughs> ก็วันนี้เราจะมาทำคลิปกินแกงกระด้าง
แก่งกระด้าง
คนไทยอาจจะงงแกงกระด้างคืออย่างก็คำว่ากระด้างกระด้างก็คือเป็นกระด้างค่ะ โดยการใช้พริกแกงเนาะ
โอ้กระด้าง กระด้างแปลว่าอย่างบะกระด้างแปลว่าดึงอีกอะ
ก็กระด้างก็คือภาษาไทยนั่นแหละ
กระด้างแปลภาษาไทยโอเค
กระด้างก็คือภาษาไทยมันก็คือแกงแล้วมันกระด้างก็เลยทำให้มันเป็นก้อนเป็นวุ้นต้องบอกก่อนว่าแกงกระด้างเนี่ยเมื่อก่อนทางภาคเหนือเนี่ยเขาก็จะกินกันในช่วงฤดูหนาวพอฤดูหนาวเนี่ยแกงถ้ามันอากาศมันเย็นมันก็ด้วยความที่เขาใส่ในเรื่องของหมูหนังหมูมันก็เลยทำให้เป็นไข
อ๋อ แม่นแม่น เจลาตินนะ
มัน ใช่แกงก็เลยเป็นกระด้างเสร็จแล้วเขาก็จะได้มาเป็นก้อนๆเป็น texture เป็นก้อนกินกันอย่างเงี้ยเย็นๆกับข้าวเหนียวแต่ณปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องรอหน้าหนาวเขาก็จะมีแบบบางเจ้าที่แบบสามารถใช้ผงวุ้นเอามาผสมนิดนึงให้มันแบบเขาเรียกว่า
จะตัด เซ็ตตัว
เซตตัวเป็นรูปทรงใช่ก็เป็นแกงกระด้างปัจจุบันก็วันนี้เราจะมาทั้งหมด4ร้านซึ่ง 4ร้านเนี่ยจะเป็นร้านที่สั่งในกรุงเทพ3ร้านอีกร้านหนึ่งเราเอามาจากลำปางนะคะพอดีกลับบ้านมา
อ่า สี่ร้าน อันนี้คือคิงซื้อติดลำปางมันจะจังมาคิง
ลำปาง
ขึ้นเครื่องจากเชียงใหม่แต่ว่าคิงแวะบ้านที่ลำปาง
นอนบ้านลำปาง2 วันแล้วก็ปิ๊กมานอนบ้านเชียงใหม่
อ๋อแล้วก็เลยคิงเอามาตั้งแต่ที่ลำปางแวะซื้อที่ลำปางแล้วก็มาเชียงใหม่แล้วก็ขึ้นเครื่องมา
ชื่อ แมน แมน
นี่น้องมาเดินทางมามากกว่า 1,000 กิโลเมตรนะเจ้า
<laughs>
จากลำปางไปเชียงใหม่เชียงใหม่ไปลำปางแล้วกลับกรุงเทพนะเจ้านี่ขี้เตอร์ออกเลย
เขาก็จะเหมือนเดิมมารีวิวในลิ้นของรถเราว่าลิ้นรถเรากินที่กรุงเทพแล้วเป็นยังไงบ้าง
ถ้าว่าอันนี้นี่ต้องชนะขาดลอย
<laughs>
เนี่ยสาวนี่ตีจะรุ่งที่สุดคือราคา20 บาทจ้ะ20 บาทตีคือถ้าอยู่เนี่ยคือพออยู่เนี่ย20 บาทนี่ไม่ได้อย่างนั้นนะต้มน้ำนี่ไม่ได้แล้วนะเนี่ย
<laughs> ต้มน้ำเลยเหมือนได้
ส้ม
โอเคเรามากินกันเลยดีกว่าร้านแรกชื่อร้านรสเหนือ
รสเหนือ
กำกินเมืองเหมือนเดิมร้านที่เราสั่งมาหลายๆอย่างเนาะ
เออ
อันนี้ร้านแรก50 บาท
ถ้าว่าสีร้านละแวกในกรุงเทพเนี่ยอันเนี้ยดูดีสุดละ
แม่น พ่อสีมันคล้ายสีมันเข้ม
ดมกันห้ามไว้ใจ
เหมือนมาซับคาแห้งอ่ะ
แต่ว่ามันใส่เจลาตินหนักไปอ่ะ
บอกกินคาแห้งมันแห้งกว่าพริกแกงอ่ะ แกงกระด้างมันก็คือทำมาจากพริกแกง
แต่มันใส่เจลาตินแบบว่าเป็นแบบเหมือนของหวานเลยอ่ะเหมือนวุ้นบะเป้าอ่ะ
ขออนุญาตใจมือด้วยก่อน
ใส่มือ
จะดูน่าเกลียดไปก่อน
น่าจะหาจะจิ้วแล้ว
น้ำจากแกงกระด้างออก
อ๋อ
น้ำจากงูอันนี้แหละ
มันเหมือนที่หากินตอนน้อยๆตั้งแต่หาอยู่กรุงเทพมาฮะนี่คือการกินแกงกระด้างครั้งแรก
ในรอบกี่ปี
ปุ่นมา10 กว่าปีอะหาไม่ได้กินเลยหากินตอนน้อยๆใช่ใช่
มันสาบพริกคาแห้งมากเลยอ่ะ มันเหมือนใจอ่ะไปเก็บร้านที่ 2 NORTH'S THING นะคะ85 บาท
แต่หน้าตาคือเหมือนแบบว่า
เหมือนขนมวุ้นอ่ะ
ขนมจั่นนะ ขนมมุ่นอะ
ขนมงุ่นเจ้าเหมือนมากเนี่ยมีพริกอีตัวนะงงก่อ
พี่มันอยู่ตรงก้นก่อนเดี๋ยวมาเอามาอันหนึ่งเอามาอันหนึ่ง
แปลกอ่ะ วิคิงมันเด้งดึงเกินไปอ่ะทุกคนดูดิมันแบบดึงดึงดึงมากอ่ะ
เมื่อกี้ มันคือปีโป้อะลูก
เออมันแบบนี่หูเลยใส่ผงงุ่น
รสชาติเป็นไง
รสชาติดีดีกว่าร้านแรกแต่วุ้นมันปลอม
แบบล้ำไม่ค่อยล้ำแต่วุ้นมันก็คือดึง
วุ้นมันปลอม
ร้านนี้ได้ร้านนี้รสชาติแบบเหมือนแต่หาก็กินตอนละออน
ถ้าไปกินวุ้นถ้ากินตะหน้าปะ
บ้านเฮามันจะมีโซนงุ่นเยอะขนาดนี้บ้านเฮาแบบส่วนใหญ่มันจะมีกระจีนมันจะมีจีนนักงุ่นมันคือแบบนิ้วมากอะ
เนี่ยเดี๋ยวพอ ร้านที่สามนี่หาจำใจอยู่เนอะเจียงตุงจ้ะเจียงตุงนี่
ปอยูทูบ
เจียงตุงเจียงตุง
บอกว่าใครจะได้กินก่อน เพราะกลัว
ถ้ากับกัวนี่พอนะ
มันพอมันดิ้นพอดิ้นทิ้งสั้นเท่านั้นกินพอยัง น่าสองลำ
ทิ้งกินกันไม่ได้ทิ้งพอกินนะ
กินมันสามๆหน่อย
อ่ะหาลองคือก่อนก็ได้อ่ะจิ้นมีไหน
ทิ้งจะ ทิ้ง ทิ้งเอาจีนออกมา โอ
มันไหนแล้วเนี่ย
้ เดี๋ยวคิงต้องอธิบายค่ะ
อย่ามาขมนี่มะ
ขม อะยังคือขม
ขมมากเลยอ่ะ
อะยังคือขมมาก
มันมาใจอ่ะ
ดมมัน
ขมก็
อย่าโม เดี๋ยวหาจะเป็นครูแบบเสียสละ
เออ หาอย่างหนึ่งปอ <laughs> หีมันมาได้ ผมอ่ะ
มันใจดีนะ
มาหู้บ่ใจดีมันต้องมีสีเข้มๆกัน
มันมีรสขมประมาณนิดนึง
ถ้าเกิดห้ามเกยป้ารถเนี่ย
แต่รสชาติอื่นๆก็พอได้แต่มันมีความกลิ่นแบบกลิ่นไม่ได้กลิ่นอะไรไม่รู้อ่ะ
กินกับบ่ได้รสกับบ่ได้
ต้องบอกว่านี่ไปอย่างเงี้ยปอหาจะกินอันซาวบาทเนี่ย
แต่เหมือนตู้เย็นฮะน่าจะเย็นบ่ถึง
ถึงเหรอ
มันซาบจิ้นอ่ะมันซาบจิ้นเลยอ่ะ
สับจิ้นหน่อยนั่นมาในลองจิ้มพอ
อะไรนี่ร้านนี้ร้านหยัง
ร้านป้าซุกลำปางตลาดขวาอย่างนั้น
ตลาดหัวขวา
อย่างดีวะ ดีอยู่มี
มันใส่หมูเยอะมันมีกิน
รสชาติเพลนๆรสชาติเพลนๆแบบไม่ได้โดดไม่ได้กินคาแห้งไม่ได้กิน
มันต้องรสชาตินี่แหละ
แบบ ประมาณนี้
กินหนักมาก
หากินตะกาดบ้านง่าวที่ลำปางอ่ะกินแม่หาซื้อติกาดบ้านง่าวหาจับได้แค่นั้นตอนน้อยๆเลยอ่ะแล้วมันจะเป็นแถมรสชาติหนึ่งเหมือนประมาณว่ามันใส่แบบมันจะใส่สีออกแดงๆหน่อยอ่ะ มันจะแถมรสชาติ
จิ้นนักอันนี้จิ้นนัก
จะมีจิ้นนักหอมแบบหอมจิ้นเปย
ตรงกลางไหนได้นี่ตรงกลาง
นี่ขนาดนี้
เนี่ยรสชาติที่คุ้นเคย
โอ้ได้
มันจะหอมกินจิ้นเปื่อยแม่น
มันเป็นจิ้นเปย บ้านหาคือแม่หาคือแม่หาอย่าบะจางหาก็เลยไปได้กินมันเพราะนั้น
กับวันเนี้ยบ้านท่ากับเนี้ยซื้อก็เปิ้นกินเอาเนี่ยซื้อกาดกิน
เรื่องกินเอาหาบ้านหาถ้าซื้อกินหาจำได้ซื้อตีบกับมันเง่า
เนี่ยซื้อกิน
อ่ะวด
วอด
เอาแบบมานับอันนี้เพราะว่าอันนี้เป็นมาจากบ้าน
มาจากบ้าน โอเค
อ่ะได้3อันดับให้เลือกแค่อันเดียว
รสอันเดียวกะ
1 2 3 3
รสชาติได้แต่ว่าขอเอาวุ้นออกถ้ากินก็คือกินตั้งหน้าจิ้นอย่างเดียว
วุ้น แทะเราเอาวุ้นออกเอาจีนกินอันเนี้ยล้ำสุดละอันอื่นก็คือเอาไปหั่นก่อนนะ
ไปหั่นก่อน
เอา หั่นก่อนหั่นก่อนอันนี้ครบของเขาแล้วแต่วันนี้เขามีอย่างที่มา special เพราะว่า
เมนูพิเศษ special
แม่เลี้ยงแจนอะกลับไปแอลที่ลำปางมาเนาะก็เลยจะต้องมีอาหารพิเศษซึ่ง
ฮู้จักกันก็
มโหจักกูเนี่ยร้านไทยมโหจักเลยอะ
สายบ่ฮู้จักเจ้า
ย้ำหนังนี่ว่ะ
ลำปางยำหนัง
ย้ำหนังนี่ว่ะ
ทำมาจากหนังอะไรอย่างวะ
หนังหัวก็
มาหู้อ่ะเอาคิงลองจิ้มแต่ฮะเป็นรสชาติที่ฮะคุ้นเคยต้องบอกกันว่ายำหนังเนี่ยเจียงใหม่เป็นเจเจอี้นะยำหนังเนี่ย
ย้ำหนัง มันหอมมันหอม
มันล้ำมันล้ำ
หอมยำหู
เนี่ยอร่อย
อ๋อมันก็กลิ่นนี่มันก็กลิ่นใจเนี่ย
เจียงใหม่อ่ะจะเป็นเจเจอี้เจียงใหม่อ่ะมันจะเป็นยำหนังที่แบบบางแบบเหมือนสไลด์อ่ะเอาเนี่ยสไลด์แบบบางเหมือนหมูสไลด์อ่ะคิงแล้วสีจะเป็นสีเหลืองขมิ้น แล้วก็จะมีแบบขมิ้นเยอะมากจะเป็นสีเหลืองจะเป็นสีอย่างอี้บ้านเฮา
นึกบ่ออกเลยนั่นท่านนี้ท่านนึกบ่ออกเลย
ถ้าของเจียงใหม่นะจะเป็นยำหนังตีบางมากอันนี้ก็20 บาทเหมือนกัน
ชาวบ้าน
หากินยาก
มันใส่จีนปอบของเขาเนี่ยมันอย่ามาถูกแต่ถูกว่ะ
อันนี้เหมาะล้ำอ๋อมันหอมถั่วหอมคา
คือบ่เคยกินคือฮะบ่เคยมี original ในหัวหาไง ฮะก็เลยนึกบ่ออกว่าอันนี้คือล้ำกับล้ำแต่คือรสชาติอ่ะมันมีกลิ่นหอมหอมของแบบเฮิบๆหน่อยอ่ะสมุนไพรอ่ะ
แม่น
แล้วก็อันนี้กำแรกพอแล้วอ่ะสีทาจะแบบเหมือนมันแต่แบบมัน
ประมาณมันเป็นหนัง
เป็นหนัง
หากินยากหากินยาก
สีทาแบบ ร้านในกรุงเทพหันว่าน้องซอพอมีร้านเดียว
จุล่านอย่างดุ
ลองแปะไว้เถอะอ่ะถ้าใครอยากจิ้มอ่ะไปซอตีร้านน้องกิ๊บแต่ล้ำมาล้ำมาหุ้งเพราะยังไม่ได้จิ้มเตี่ยเพราะว่า
อันนี้มันหอม
โกดพอแล้วกาสมมัน200ปลายท่านก็เลยละไว้ท่านก่อน
ละย่างย่าง
เป็นไงอันไหนอันนี้
เบอร์2 nothing
แต่อันนั้นอย่ามาเหม็นอย่ามาหูนะ
สาบคาน้ำพริกคามันแบบได้กินเครื่องแกงแบบแต่เนี่ยถ้าบ้านเฮามันจะบอกค่อยนักเครื่องแกงมันก็จะเป็นซาบจิ้นแล้วจิ้นนัก
อันนี้กับเหล้าให้ดับเนี่ย
ล้ำ
นี่จะกับแก้มเนี่ย
หากินยาก
ไม่เนาะเพราะ
เวลาหาซื้อเจียงใหม่อ่ะไปกาดนะแล้วซื้อที่เจียงใหม่อ่ะจะเหลือ
อันนี้ของกินมากจริงอะ
ไข่ก็มาก
หามาหูจักนะมา
คนเจียงใหม่ก็มาก
บ้านหามาบอกได้ถามมุมเอิร์ดออยนะถามมาหูจักกันเนี่ยอ่ะไปคลิปไปคลิปไปคลิปมันนี่คิงต้องไปเลยนะคะ
โอเค
คีเตอร์ขึ้น
วันนี้นะคะสำหรับคลิปแกงกระด้าง EP 4 เนาะก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะคะเหมือนเดิมของเราก็คือ nemurista นะคะ
อันนี้ไม่ได้หมอนรองหัว
อันนี้จะเป็น
หมอนรองขา
หมอนรองขาสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่อง หลังที่มันแอ่นเนาะหลังที่มันแอ่นเราก็จะต้องมีหมอนที่เอาไว้ support ขาบางที่หมอน support ขาเนี่ยมันจะเป็นอันเดียวเสมอ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบทรงเดียวแต่เนี้ยมันจะเป็นมันก็คือ curve
เขาคำนวณมาแล้วว่าความชันเท่านี้สามารถช่วยเรื่องการไหลเวียนของเลือดได้ดีขึ้น แล้วก็มันจะมีขยักตรงนี้ค่ะเนาะมันมีขยักตรงนี้เพราะว่าขาเขามันจะมีส่วนตรงน่องเนี่ยเนาะ
องค์โลง
องค์เขาลงคือน่องวางทำให้การวางมันถูกต้องของสรีระที่สุด อันเนี้ยพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถซักได้ไปแบบปอคือคิงเนี่ยถอดแล้วก็เอาออกได้เอาออกได้หนึ่งจันสมมติคิงมานอนแล้วคิงว่าคิงเป็นคนตัวน้อยเพราะว่าถ้านอนแล้วมันสูงไปคิงเอาออกมาได้หนึ่งจัน
คนตัวบาง
คนตัวบางๆเปิ้นเอาออกปุ๊บเปิ้นหรือคนไม่เท่าคนเฒ่าคนแก่เนี่ยเปิ้นแบบบ่อยากฝืนกระดูกล่ำเนี่ยเอานี่ออกหนึ่งอันมันก็จะแต้มลงมันก็จะแต้มลงแน่ๆแล้วก็สรีระมันได้เสียไปอันนี้ก็คือตอนนี้ของหมดเจ้ามาเดือนหน้า
มีสองจาน ของหมดมาเดือนหน้านะคะ
มาเดือนหน้าจ้านี่ 6,900สนับสนุนได้บ่ฮู้จะสนับสนุนอย่างข้าเจ้าก็คือซื้อของของข้าเจ้าเนอะเจ้าเนอะสำหรับวันนี้ก็
สนับสนุนได้
ยัง <laughs> หนึ่งสองสามสวัสดี
ขอบคุณสวัสดีเจ้า
เอาสวัสดีเจ้านะ
เออ
เข้ามาขอบคุณเจ้ากูจะห้องอ้วอย่าง
ขอบคุณกะเพราะสวัสดีเปิดคลิป
โอเค เอามาหนึ่งสองสาม
ขอบคุณเจ้า
เย้ มึงเกยหันนะมึงเกยหันของไผ่ดินี่หาไว้ตรงนี้ก่อน ของพี่อะหนูได้เสียงไหมได้ยินเสียงไหม
ได้ยินครับ
<coughs> ถ้านมพี่โผล่นะ
โต๊ะมันห่าง
ต้องรีบบอกนะลูกนะ
โชว์ไปกับบ่ะ
เออบ่ได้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 
โซไปเลยเนาะลูกเนาะ
เออเดี๋ยวมันจะติดเรส
ขี้เกียจเบอร์
มันจะบินทั้งคลิปไปไม่เบลอร์
<laughs> น้องหาแล้วขอน้องหาแล้วหาแล้วแบบ
โอ้ยไม่โป๊หรอกลูก